สวัสดีค่ะพี่วันนี้เรามาอยู่ที่
สนามบินอะไรคะ
สนามบิน
ดอนเมือง
ดอนเมือง
เรากำลังจะไป ฟูกวกเวียดนามค่ะ ตามอังเปาไปเที่ยวนะคะ let's go ขอดูฝีมืออังเปาบนเครื่องบิน โอเคเนี่ยเปาระบายเองเหรอ โอเค เป็นกิจกรรมบนเครื่องบินนะคะ
สวัสดีครับพี่ ดูดิน้ำตก
โอเค เรามาถึงอะไร ฟูกวกแล้วนะคะ อังเปากำลังดูที่เที่ยว
อ๋อตอนคือมีผุด้วย
อังเปาหยิบแผนที่มาใบหนึ่งข้างล่างอ่ะ หยิบมาอันหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ สนามบินฟูกวกนะคะ อันนี้รอกระเป๋าอยู่ตื้อ
แม่บอกว่า
สนามบินเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็ใหม่ พอสมควร ออกมาปุ๊บก็จะเจอตม.แล้วก็เจอสายพานเลยนะคะ เรามาถึงฟูกวกแล้วนะคะ แล้วที่นี่ก็คือโรงแรมที่แรกของเรา Premier Residence
แม่บอก
Emerald Bay นะคะ นี่เราได้อัปเกรดห้องเป็น
เป็นอะไร
Superior King Size Bed ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือวิว ของห้องเราไปดูวิวข้างนอกกันที่ระเบียง อันนี้จะเป็น สระว่ายน้ำนะคะ เยอะมากสระว่ายน้ำแล้วก็ มีชายหาดด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองไป survey โรงแรมนี้กันดู แล้วก็ช่วงเย็นๆค่ำๆค่ะ ก็จะ ไปนั่งรถไป Sunset Town นะ เพื่อชม โชว์นะคะ Kiss of Sea กัน ก็เดี๋ยววันนี้วันแรกเราใช้เวลาประมาณครึ่งวันที่ฟูกวกนะคะทำอะไรกันบ้าง ติดตามชมกันนะคะ
ไปสำรวจสระว่ายน้ำของโรงแรมกันดีกว่าค่ะ จุดนี้นะคะจากอาคารห้องพักนะคะ เดินมาก็จะเห็นสระแรกเลยค่ะ ก็จะมีสไลเดอร์ตั้งตระหง่านอยู่ ซึ่งเป็นจุดที่เด็กทุกคนจะพลาดไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นพอเลยสไลเดอร์ลงมาเดินมาเรื่อยๆไปทางชายหาดค่ะ ก็จะเห็นสระว่ายน้ำเยอะมากๆค่ะ ซึ่งอังเปาว่าเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ว่าจะเล่นที่สระไหนนะคะ ในทุกสระค่ะก็จะมีพื้นที่ที่เป็นโซนเด็กเนาะ ก็จะมีพื้นที่ตื้น แล้วก็พื้นที่ค่อยๆลึกลงไปสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะ สามารถที่จะเล่นได้ทุกสระเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในความควบคุมของผู้ใหญ่เนาะ ขอพูดถึงใครที่ถือสมาชิก Platinum Member ในเครือ Accor อยู่นะคะสำหรับโรงแรมนี้นะคะ สามารถที่จะใช้สิทธิ์อัปเกรดจากห้อง Standard เป็น Superior Suite ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ request เป็น private van รับส่งจากสนามบินได้เลยนะคะ เนื่องจากโรงแรมนี้อยู่ไม่ไกลจากสนามบินนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีเท่านั้น ดังนั้น เราสามารถที่จะอีเมลแจ้งเข้าไปก่อนได้เลยค่ะว่าเรามาถึงกี่โมง flight อะไรกี่คนกระเป๋ากี่ใบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถจัดรถไปรับส่งได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ดีไปกว่านั้นค่ะ ค่าห้องของโรงแรมนี้จะรวมค่าโชว์ที่เราจะไปดูกันคืนนี้นั่นก็คือโชว์ Kiss of the Sea นะคะ ซึ่งเป็นโชว์ที่ดีมากสุดปังอลังการมากๆค่ะ แล้วเพิ่งไปเห็นตอนทางเข้าของ โชว์ว่าค่าเข้าในการเข้าชมโชว์เนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านดองเนี่ยทุกคน ซึ่งเป็นเงินไทยประมาณ 1,400 เนอะ ดังนั้นเนี่ยค่าโรงแรมที่เราจ่ายไปเนี่ย2 คืนเนี่ยจ่ายไปประมาณ 6,000 กว่าบาท หักส่วนลดที่เป็นใช้แต้มด้วยก็จะเหลืออยู่ประมาณ 5,600 รวมค่าเข้าโชว์ดูโชว์แล้วค่ะทุกคน ซึ่งคุ้มมากๆนะคะ และแล้วอั่งเปาก็เลือกสระว่ายน้ำที่จะลงเล่นได้แล้วนะคะ จริงๆมันก็เหมือนกันทุกสระแหละค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเล่นที่สระไหนอั่งเปาก็จะว่ายอยู่ท่าเดิมนะคะ ก็คือดำน้ำนะคะ ดำผุดดำว่าย แหวกว่ายมือเตะขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เป็นความสุขของอั่งเปามากๆที่ได้มาเล่นน้ำที่นี่นะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็นอกจากมีสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูในส่วนของชายหาดนะ ก็จะมีกิจกรรมทางทะเลให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะคะ รวมไปจนถึง Kids Club ซึ่งก็ดีมากๆนะคะ เรียกได้ว่าสามารถที่จะอยู่โรงแรมนี้ได้ทั้งวันโดยที่ไม่ออกไปไหนเลยก็ได้นะคะ แต่จะอย่างนั้นได้ยังไงคะ ในเมื่อเรามาถึงที่เที่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็อาจจะรับประทานอาหารนะคะ เล่นชายหาดกิจกรรมอะไรทุกสิ่งอย่างของโรงแรมไป แล้วก็ออกไปเที่ยวกันนะคะ ในฟูกวกในฝั่งของ Southern Area ค่ะ ซึ่งก็จะมี Sunset Town นะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นติดตามชมกันต่อนะคะ ขึ้นจากน้ำเหนื่อยๆค่ะ ก็ไม่วายที่จะหิวแล้วค่ะ คุณแม่ request อาหารไว้แล้วนะคะ ซึ่งก็อีกเช่นเคยค่ะ ใช้สิทธิ์ Platinum Member หรือ AccorPlus Member ก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าคุณมาเป็นผู้ใหญ่ 2 คนจะได้สิทธิ์ส่วนลดค่าอาหาร 50% ทันทีนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องดื่มที่เรา request ไปนั้นสามารถที่จะใช้บัตร Welcome Drink ฟรีค่ะ ซึ่งในนี้ที่นี้ค่ะ เราได้ Welcome Drink ทั้งหมด 4 ใบนะคะ ก็ Happy Enjoy Eating Enjoy Playing กันสนุกสนานไปเลยทีเดียวค่ะ ทานอิ่มกันแล้วเติมพลังกันแล้วไปชมในส่วนของชายหาดกันบ้างค่ะ ชายหาดที่นี่นะคะ ก็ทรายค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ เป็นหาดทรายขาวแล้วก็มีความละเอียดคล้ายๆหาดทรายทางใต้ของบ้านเราเลยนะคะ น้ำทะเลก็ใสใช้ได้เลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมทางทะเลให้เราได้เลือกเล่นด้วยนะคะ ในส่วนของแขกที่มาพักเนาะก็จะสามารถเช่าเป็นตัว เรือแคนูเรือคายักได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนเด็กๆก็เล่นได้ทั้งทรายเล่นน้ำทะเลนะคะ แล้วก็พายเรือเล่นกันได้อย่างสนุกสนานกันเลยค่ะ
ไปลงทะเลดิ คลื่นแรงมาก <laughs> มีปูไหมเนี่ย
ปลาเปล่า
งั้นน่ะ เห็นอะไรบ้างบอกพ่อด้วย
หนูมองไม่เห็นละแต่น้ำเค็ม
เค็มไหม <laughs> ก็มันเป็นน้ำทะเลมันก็ต้องเค็มสิคะ ก็มันเป็นน้ำทะเลก็ต้องเค็มสิลูก เฮ้ยทำไมเขาออกมากันไกลจังเลยอ่ะ ดูดิ ทุกคนเขาออกมากันไกลจังเลย เค็มไหม เค็มไหม
ใช่
มา
พายเรือเล่นทั้งทะเลเล่นทั้งน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด เพื่อไปชมการแสดงในคืนนี้ค่ะ สำหรับแขกที่เข้าพักนะคะ สามารถที่จะเข้ามา Register Face ID นะในการสแกนใบหน้าเพื่อเข้ารับชมโชว์ได้นะคะ บริเวณบูธตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็น kiosk จะมีเจ้าหน้าที่ ให้บริการอยู่ค่ะ จากล็อบบี้โรงแรมนะคะ เดินออกไปยังด้านหน้าโรงแรมและเลี้ยวซ้าย จะมีป้ายรถเมล์อยู่นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะยืนรอ shuttle bus นะคะ ในการพาเราไปยัง Sunset Town เพื่อชมโชว์ ซึ่งในบริเวณนั้นก็จะมีคล้ายๆกับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็มีตลาด night market ให้เราสามารถหาอะไรรับประทานช่วงเย็น ก่อนที่โชว์จะเริ่มในตอนเวลา 21 นาฬิกาหรือประมาณ 3 ทุ่มนั่นเองค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะมีเหมือนเป็น timetable ในการบอกนะ ซึ่งรถบัสจะมีทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ ก็คือรถบัส 2 ชั้น ไปได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของ Night Market แล้วก็ในส่วนของรถ Shuttle Bus ชั้นเดียวนะคะ ตรงนี้จะไปถึงจุดที่เป็นชมโชว์เลยนะคะ จะวิ่งกันคนละเส้นทางนะ ในส่วนของเราเนี่ยเราเลือกที่จะนั่งในส่วนของรถบัส 2 ชั้นนะ เพราะต้องการชมวิวด้วยนะคะ แต่นิดนึงค่ะในส่วนของเวลากลับเนี่ย เนื่องจาก shuttle bus รอบสุดท้ายมันคือประมาณ 4 ทุ่ม แต่ว่าตัวโชว์มันจะเลิกหลังจากนั้นนะคะ ซึ่งวิธีการกลับของเราเนี่ยก็จะใช้วิธีการเรียก Grab กับแท็กซี่ในบริเวณนั้นแทนค่ะ จากนั้นเราก็ขึ้นรถ shuttle bus 2 ชั้นขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่อย่างเปาชอบมาก เพราะว่าไม่เคยขึ้นมาก่อนในชีวิตนะคะ ไปชมบรรยากาศกันนะคะ
นั่งรถเมล์สองชั้น ชมวิว ซึ่งเราง่วงมาก
ดูท้องฟ้า อาจารย์ ต้องดูท้องฟ้า
ท้องฟ้าแล้วก็หลบต้นไม้ไปด้วย หลบต้นไม้
เหมือนเล่นเกมไหมเหมือนเล่นเกมเหมือนเล่นเกม
หลบกิ่งไม้ไปด้วย แต่พอหลบหลบเขากดสวยนะ
พ่อมีเจ้าหญิง
อ่า
หนูไม่อยากกินกระต่ายแล้ว
โอเค
พ็อกเก็ตเหรอนั่นน่ะ
ใช่เปล่าซุปเปอร์มาร์เก็ต
อยากไปอ่ะ
นี่ตรงนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต
มาแม่จะทำแม่ละ
เอาไหม กินเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นแม่ แม่ไม่เป็น
ลองดู นี่เปา
ดูพี่เขาทำดิ
มาดูใกล้ๆดิ โอ้
อ๋อเหรอ
ยังไม่ถึง
เป็นไอติม
<laughs> ไม่เป็นไอติมได้ไงเนี่ย
เปรี้ยวเปล่า
อร่อยไหม
เปรี้ยวไหม
อร่อยไหม
มันสตรอเบอรี่
พ่อชิมยังอ่ะ
ไม่ใช่นี่ต้องเปรี้ยวอยู่แล้ว
อันนี้ละลายแล้ว
เอาข้างๆที่เป็น
ร้านนี้ทุกคน
ไก่เป็นแบบ
เดี๋ยวเรารู้กันว่าได้อะไร
ไฟแบบว่ามีนิดหน่อยอ่ะ
อ๋อที่มันมีไฟไฟด้วยนิดหน่อยใช่ป่ะ เดี๋ยวขอดูหน้าตาก่อนเพราะว่าอ่านไม่ออก
<laughs>
เอาพ่อถือแก้วมา one two three ชน ชน อ๋อบัมเบิลบี
เห็นแล้วบับเบิ้ลวีเสียตังค์ไหมเนี่ย ถึงแล้วสำหรับการชมแสงสีเสียง ถ้าใครยังไม่มีตั๋วสามารถมาซื้อได้ที่นี่นะครับ แต่ว่าเรามากับ โรงแรมมีตั๋วให้เข้าฟรี ใช้วิธีการสแกนหน้าเข้าครับ โอ้เมื่อกี้อยู่ข้างนอกลมยังไม่เย็นขนาดนี้เลย
ไหนป้ากับป้าตรงนี้เป็นอะไรเหรอคะ ตรงนี้เป็นอะไรป้าบอกดิ
ที่แบบว่าสร้างมาใกล้กันมาก แล้วสามารถแบบว่าจุบกันได้ก็เลยเรียกว่า
ไหนป้ากับป้าจุ๊บกันดิ
Kiss Bridge
ไหน kiss bridge ยังไง Kiss นู่นนะคะไปดูไปดู ไม่ใช่ค่ะเสร็จ เรามาถึงจุดนั่งชมแล้วนะคะ เตรียมพร้อมดูนั่งนิ่งๆ
โอ้ย คาราเมลคาราเมล
อ๋อใช่ใช่ มีป๊อปคอร์นด้วยปะบอก
มีป๊อปคอร์นด้วย
รสอะไร
คาราเมล
55
ดอง thousand ดอง
45
เออ 45
45 45
เขาอยู่นะ
ปิดท้ายด้วยการแสดง Kiss of the Sea การแสดงสุดอลังการที่รอคอยมาทั้งวันเลยค่ะ แม้จะดึกไปหน่อยแต่ก็ตื่นเต้นอลังการสุดประทับใจมากมายทีเดียวนะคะ เป็นการชมดอกไม้ไฟครั้งแรกในชีวิตที่ใกล้ที่สุดของอังเปาด้วยค่ะ จบแล้ว 1 วันกับฟูกวกวันที่ 1 ค่ะ พบกันใหม่ EP หน้าติดตามชมด้วยนะคะ กับฟูกวก Day 2 เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนั้น ฝากติดตามเปาสายเที่ยวกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ